สวัสดีค่ะมื้อนี้สิย่างเด้อค่ะเด้อ เตรียมสลัดเรียบร้อยแล้ว สลัด น่ากินบ่ อันนี้ก็น้ำสลัด ห้าคนก็ห้าจาน อันนี้ของลูกชายเด้อบ่มีถั่วเพิ่นบ่มักถั่ว อย่างอื่นมีถั่วหมดเนาะ เดี๋ยวไปย่างกันเลยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดี สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาย่างกันเด้อค่ะเด้อ เตรียมของย่างกันเนาะ ไฟก็กำลังได้ทีเดี๋ยวออมสิย่างให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไฟก็กำลังได้ทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว มาย่างกันเลย กันเลยเนาะ <laughs> ก็รู้สึกจะเกรียมเกรียมหน่อยนะคะ เกรียมจนจะไหม้ ไฟมันแรงเนาะ ไฟมันแห้ง เกรียมหมดเลย เป็นจังไดคะเป็นจังได ดำเกินไปบ่นี่ <laughs> มันไหม้ก้อนสุกเด้อค่ะเด้อ มันไหม้ก้อนสุกได้นี่มันบ่แม่นว่ามัน มัน สุกก่อนไหม้ได้นี่ รู้สึกจะเกรียมเกรียมเกิน โอเค รับประทานกันเลยนะคะ ดำปืดปือ
Das ist richtig hart.